เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Eternal Senia เกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่าค่อนข้างเก่าเลยนะ แต่ว่าเป็นเกมฟรีและเนื้อเรื่องก็ดีมากๆเลย ผมเลยอยากจะนำมาเล่นให้นำมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน ผมเคยเล่นไปแล้วแต่ว่าเรื่องเนื้อเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมค่อนข้างลืมเลือนไปเยอะแล้วแหละ ลืมไปซะส่วนใหญ่แล้วจำได้แค่ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเล่นกันใหม่ไปด้วยกันเลยอีกครั้งหนึ่ง โอเค let's go โอเค อืม นี่คือหอคอยแห่งนิรันดร์งั้นเหรอ เอ๊ะ พี่อยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่านะ เอาละพร้อมแล้ว หอคอยแห่งนิรันดร์โอเคอะโอเค นี่ไง มีกิฟฟิน โอเค Monster Reflect Damage when engaged โอเค ได้ โอเค ผมจำระบบต่อสู้ไม่ได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าระบบต่อสู้มันมีแค่นี้หรือเปล่า อืม โอเค เหมือนตอนนี้เนื้อเรื่องเรากำลังมาตามหาพี่สาวนะ หรือว่าเป็นน้องสาวไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพี่สาวนะ โอเค อะ อะ นั่นดูเป็นศัตรูที่น่าจะแข็งแกร่งมากแน่เลย ที่ อ่า เป็นเหมือนศัตรูที่แข็งแกร่งมากทั้งชั้นเนี่ย ตัวนี้ดูแข็งแกร่งที่สุดแล้ว แต่ว่าฉันจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เอ้ย นี่แน่ อะ ทำไมดาบของฉันมันตัดไม่เข้างั้นเหรอ ไม่ได้ จะยังมายอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ เอาละ เอาอีกทีนึง นี่แน่อ๋อใช้ได้แฮะ อะ ดาบหัก อะ ดาบของฉัน คราวนี้จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ยังไงเถอะ ไม่มีทางอื่นนอกจากเดินไปข้างหน้าต่อละอ่าแล้วคราวนี้ โอ้ ต้องต่อยเอาเลยเหรอ โอเค level up โอเค ต่อยก็ได้ โอเค ต่อย ต่อย นี่แน่ นี่แน่ ต่อย ต่อย โอเค ต้องไปช่วยพี่นะ โอเค ต้องรีบไป นี่ โอ๊ย เราจะโดนน็อกแบ็กตกหอคอยไหมเนี่ย ไม่เนาะ โอเค มันไม่มีของอะไรให้ฟาร์มเนาะ โอเค อะ อะ ทำไมมันหอคอยสัตว์ อะ มังกร เดี๋ยว แล้วเรามีแค่หมัด มังกรงั้นเหรอ แล้วฉันจะจัดการเจ้ามังกรตัวนี้ยังไงดีเลย มันโจมตีมาแล้ว อ้าว โอเค การโจมตีของฉันไม่ทำ damage เลยงั้นเหรอ เอาอีกที เอ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่นะ การโจมตีของฉันทุกอย่างมันไม่ได้ผลเลยอะ คราวนี้ทำไงดีอะ อะ โอเค วิ่งหนี นั่นใครอะ เอ๊ะ ศพงั้นเหรอ นี่ฉันจะต้องไปตายที่นี่เหมือนกันด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ ฉันไม่อยากตายที่นี่ พี่ พี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ย ทำไมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีอะ ทำไมพี่ต้องทิ้งฉันไว้คนเดียวด้วย อะ ไม่มีเวลามาเศร้าอย่างนี้อยู่แล้ว อะ นั่นอะไรอะ ดาบสองมือ ฉันใช้ดาบอันนี้ได้ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ มังกรมันตามมาแล้ว ไม่ฆ่าก็คงถูกฆ่า เอาละ เอ๊ะ นี่ นี่แน่ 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 ตายซะ นี่ โอเค โอเค นี่ นี่ นี่แน่ Violet Crystal Armor ถูกทำ ถูกทำให้เสียหายระหว่างการต่อสู้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นสิบ อะ ฉันจัดการมันได้แล้วใช่ไหมเนี่ย พี่ พี่อยู่ที่ไหนอะ ฉันกลัวจังเลยพี่ อะ เอ๊ะ นี่อะไรอะ มีบางอย่างเหมือนจะระเบิดมาจากในตัวฉัน อ้า อ๋อ นี่มันหมู่บ้านที่ไหนกันน่ะ แม่จ๋า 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 ตื่นก่อนสิแม่จ๋า อ๋อ โดนปีศาจบุกนี่เอง อะ ออกไปให้ไกลๆจากฉันนะ ไม่ อ๋อ เป็นพี่สาวจริงๆด้วย ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการเจ้า monster นั่นไปแล้ว ฉันเป็นนักบวชของ Sacred Sanctum นะ ชื่อของฉันคือ มาร์กาเรตา เธอชื่ออะไรงั้นเหรอ หนู หนูชื่อเซเนีย อะ เนีย เธอต้องกลัวแย่แน่เลยเนียใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว ฉันจะปกป้องเธอเอง เหมือนกับพี่สาวน่ะ อ๋อ อ๋อ ก็คือไม่ได้เป็นพี่น้องกันแท้ๆนะ แต่ว่าเหมือนเซเนียจะสูญเสียครอบครัวไป ตั้งแต่วันนี้ไป ที่นี่คือบ้านใหม่ของเธอ อ่า พามาอยู่ที่โบสถ์ด้วย โอเค โอเค ตั้งแต่นั้นมา พี่มาร์กาเรตต้าก็ช่วยดูแลฉันมาเหมือนกับเป็นคนในครอบครัว มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้แปลอย่างนั้นแล้วเหรอ โอเค ลึกๆแล้วฉันหวังว่าความสุขนั้นจะอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่ถึงอย่างนั้น พี่ก็หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวโดยไม่มีข้อความอะไรทิ้งไว้เลย ฉันอยู่ตัวคนเดียว หวาดกลัว รู้สึกไม่ปลอดภัย และรู้สึกเหงามากๆเลย จนกระทั่งฉันได้ยินข่าวลือ บอกว่าพี่มาร์กาเรตต้าเข้าไปในหอคอยนิรันดร์ นั่นเป็น อ่าที่สุดท้ายที่ฉัน เป็นเหมือนแสงอันลิบหรี่ในที่ที่มืดมิด ไม่มีอะไรสำคัญสำหรับฉันไปมากกว่าการโอบกอดแสงนั้น โอบกอดความหวังนั้น ตอนที่ฉันรู้ตัวอีกที ฉันก็เพิ่งพบว่าฉันออกไกลจากออกห่างจากโบสถ์ที่ซึ่งเรียกว่าบ้านไปแล้ว และแล้วก็มาถึงที่ หอคอย นิรันดร์ อ๋อ นี่ฉันสลบไปงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พี่ นี่ นี่ไม่ ไม่ใช่เวลามาทำอะไรแบบนี้ ฉันจะต้องโฟกัสกับการตามหาพี่มาร์กาเรต้า อะ อะ ประตูล็อกงั้นเหรอ เอะ อ๋อ โอเค นี่แน่ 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 โอเค กดปุ่ม เอาละ กด Z หรือ Space Bar หรือ Enter Investigate แล้วก็ Break โอเค ได้โล่ กด Z Confirm โอเค โอเค เอาละ ไปต่อ นี่แน่ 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 โอเค นี่คือ อะ เหมือนเป็นตราที่ไม่สามารถไปได้ฮะ โอเค Warrior Grove โอเค กด เรียบร้อย ทีนี้ก็ขึ้นข้างบน เอาละ ไป ต้องตามหาพี่มาร์กาเร็ต นี่แน่ กล่องเลยแล้ว Warrior Cape โอเค ผ้าคลุม นี่แน่ ออฟ เอ้ยโอเค อะ มีกับดักด้วยแฮะ โอเค ถ้างั้นอย่าไปเหยียบเลยดีกว่านะ Health Ring งั้นเหรอ อันนี้บวกอะไรอะ Senior Lucky Charm เครื่องรางนำโชคจากมาร์กาเร็ตงั้นเหรอ ใช้เครื่องรางดีกว่านะ อะ อะไรอะ อ่านไม่ออก เอ๊ะ โอเค อะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันควรที่จะสวดภาวนากับรูปปั้นเทพธิดาก่อนเป็นอย่างแรก โอเค อ่ะ save สินะ โอเค ในห้องต่อไปเป็นห้องบอส โอเค ไปเลย คิงสลามงั้นเหรอ เออ ตี เออหลบ โอเค ตี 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 หลบ โอเค ตี นี่แน่ นี่แน่ โอ้ ตี ตี เดี๋ยวต้องไปรีเลือดก่อน เราต้องวิ่งรีเลือดก่อน โอเค รีเลือดโอ้ ตี อะ อะไรกันอะมันตัวใหญ่ขึ้นอะ อย่างนี้ ฉันจะไม่สามารถสู้ตรงๆแล้วเอาชนะได้แน่ ฉันต้องหาทาง อ่า รีเลือดใน การต่อสู้นี้ โอ้ โอเค โอเค อะ โอเค ตี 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 หลบ โอ้ย โอ้โห เจ็บมาก โอเค โอเค เจ้าตัวเล็กโผล่ออกมาให้รีเลือดนะ นี่แน่ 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 หลบ ตี ตี โอ้ย รีเลือด โอเค ตี ตี อุ้ย มันเลี้ยวได้ด้วยเหรอ โอเค ตี หลบก่อน โอเค ตี ตี ไปรีเลือด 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 โอเค รีเลือด รีเลือด รีเลือดก่อน รีเลือด โอเค ตี สำเร็จ อ่ะ ได้รับไปแค่พีสิบเฮ้ย ไม่นึกเลยว่าจะเจอ monster แบบนี้ในหอคอย อืม อะ อะไร อีกแล้วเหรอ อ่า อะไรกันเนี่ย ทำไมเราถึงมีความรู้สึกอะไรแปลกๆแฮะ ความทรงจำในอดีตงั้นเหรอ อะ เนี่ย อะ พี่ ฉฉัน เนี่ย ยื่นมือออกมาหน่อยสิ ทำไม เอาเถอะน่ายื่นมือออกมา อะ ก็ ก็ได้ อะ โอ๊ย ดูรอยแผลรอย ขีดข่วนพวกนี้สิ เธอคงแอบไปฝึกซ้อมวิชาดาบอีกแล้วใช่ไหม ฮะ แต่ แต่ฉัน อะ ความเจ็บปวดหายไปแล้ว ไม่ห้ามแอบซ้อมอีกเข้าใจไหม แต่ฉันเข้าใจไหม ถ้าทำได้นะ ฉันอยากจะเข้าร่วม อ่า การ ภารกิจปราบปีศาจกับพี่ ฮะ เนียว่าไงนะ ไม่ ไม่มีอะไรหรอก ช่างมัน เนี่ยเดี๋ยว อ่า อ๋อ ก็ ฉันไม่อยากจะอยู่ในโบสถ์คนเดียว ไม่ได้ทำอะไร แต่ทำได้เพียงแค่นั่งรอแล้วก็ภาวนาว่าพี่มาร์กาเร็ตจะกลับมาอย่างปลอดภัย อุปสรรคไม่สามารถขัดขวางฉันได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันยังคงหวังว่าวันหนึ่งฉันจะสามารถยืนเคียงข้างพี่มาร์กาเร็ตได้ ไม่ใช่ใครบางคนที่ต้องการการปกป้อง แต่เป็นผู้พิทักษ์ให้กับพี่มาร์กาเร็ตด้วย อ๋อ อ๋อ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันจริงๆเลย อ๋อ flashback ไปถึงอดีตอีกแล้วเหรอ แต่ว่าทำไมล่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ว่าตอนนี้คงต้องไปต่อแล้ว โอเค ไปต่อ อะ ที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมมันดูแปลกไปอะ ที่นี่มันดูไม่ปลอดภัยที่จะไปต่อเลยนะ แต่ว่าคงไม่มีทางอื่น อ่า โอเค ไม่มีทางอื่นนอกจากไปต่อ เราก็ต้องไปตามหาพี่สาวของเราด้วย อะ อะ ออกมาข้างนอกกันเหรอ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ป่า นี่ฉันวาร์ปออกมาข้างนอกหอคอยนิรันดร์งั้นเหรอ ยังไงก็เถอะ สำรวจรอบๆก่อน ป่าแห่งพูด โอเค เซฟก่อนนะ โอเค ไป ไปสำรวจรอบๆกัน ปีศาจดอกไม้ โอเค ค่อยๆฟาร์มไปนะ โอเค นี่ไง อะ Fairy Crystal Fairy Cloth โอเค ไปกันต่อ ปีศาจดอกไม้ นี่ไง นี่ไง เพิ่ม เอส พี โอเค นี่ไง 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 โอเค เราต้องรอรีเลือดก่อนแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้ อะ โอเค ตรงนั้น โดดไปได้ไหมนะ ไม่ได้งั้นเหรอ โอเค ก็ได้ งั้นไปตามสะพาน อะ นั่นใครอะ เอลนั่นเหรอ อะ โอ๊ย ทำไมเอลถึงโจมตีฉันล่ะ เขาขวางทางฉัน คงไม่มีทาง ฉันไม่สามารถผ่านไปได้ โดยไม่หลบลูกธนูพวกนี้ ฉันฝึกมาก็เพื่อการนี้นี่แหละ รับนี่ไป อ่า โอเค Receive no damage effect some of the rain attack โอเค อ๋อ โอเค ทำไมพวกเอลถึงโจมตีฉันกันนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเป็นการอัพ skill นะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ รับไป นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย นี่ นี่ อ่ะ ฉันถอยไม่ได้แล้วตอนนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้คือเราตายหรือยังไงนะ โอเค อ๋อ เมื่อกี้ไม่ใช่ถอยไม่ได้ ก็ต้องบอกว่า ฉันควรที่จะถอยก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ฉันน่าจะถอยก่อน โอเค เอลมาไหม โอเค กำจัดไปแล้วก็ไม่โผล่มาอีก แล้วเอลตรงนี้ล่ะ ยังอยู่ นี่แน่ นี่แน่ สำเร็จ ดอกไม้ นี่ โอเค นี่แน่ โอเค อ่ะ โอเค มันใช้ เอ็ม พี นะ แล้วเวลาเราฆ่าเราก็ได้ เอ็ม พี คืนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ใช้ skill ไป ก็โอเคอยู่ โอเค ตอนนี้อัพ Phantom Strike ไปก่อน โอเค ดี นี่แน่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เปิดทาง อ่ะ เอลอีกแล้ว นี่แน่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ รับไป เอล เออ โอเค ตายให้หมด โอเค อ่า ต่อไปเราจะต้องไป King Monster are way more powerful than regular for the area. It is recommended to upgrade all your weapon equipment to the elite level before challenging. Boss room will open once you enter Forest Arcane Realm. โอเค เขาบอกว่าให้เรา โอ๊ะ ให้เราทำการอัปเกรดอุปกรณ์ของเราให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปสู้บอสนะ โอเค ไป ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย พูดงั้นเหรอ อืม เอ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ ไอ้นึกว่าฉันจะกลายเป็นอาหารเย็นซะแล้วขอบคุณนะ โอ้ พูดของจริง ตัวเล็กน่ารักจังเลยอะ เหมือนภาพวาดในหนังสือภาพเลย แต่ก็ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็แตกต่างนิดหน่อย แล้วนี่ฉันจะสวัสดีพูดงั้นเหรอ โอ้ยประหม่าจังเลยอะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ด้วยด้วยความยินดีอะเธอ เธอเริ่มบทสนทนากับฉันแล้ว โอ้ยเหมือนอยู่ในความฝันเลยอะอ่าเธอเองก็ตามหาความนิรันดร์ด้วยเหมือนกันงั้นเหรอ ความนิรันดร์งั้นเหรอ เธอเข้ามาในหอคอยแห่งความนิรันดร์โดยไม่รู้ว่าความนิรันดร์คืออะไรงั้นงั้นเหรอ จริงปะเนี่ย ก็จริงๆฉันมีเหตุผลที่ฉันมาอยู่ที่นี่น่ะ แล้วเหตุผลนั้นคือ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาพี่สาวของฉันน่ะ หาพี่สาวงั้นเหรอ อืม ฉันเองก็ตามหาราชิราชินีพูดเหมือนกันนะ ราชินีพูดงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันเองก็ตามหาราชินีพูด ชื่อว่ามาไฟน่ะ สมเด็จราชินีท่านเป็น ท่านเป็นเหมือนองครักษ์ของป่าแห่งนี้น่ะ ถ้างั้นแล้วเธอหายไปได้ยังไงล่ะ สามวันก่อนอยู่ดีๆก็มี monster โผล่มาเต็มไปหมดเลยอยู่ที่ป่าเนี้ย สามวันก่อน นั่นเป็นเวลาเดียวกับที่มาร์กาเรตต้าหายไปเหมือนกันแฮะ พวก monster จู่โจมพวกเราโดยไม่มีการเตือนอะไรเลย และก็ได้จับตัว อ่า ราชิ ราชินีภูตไป ลึกในป่าแห่งนี้ ฉันเป็นกังวลเกี่ยวกับราชินีภูตของพวกเรา เธอช่วยไปตรวจสอบส่วนลึกของป่านี้ และตามหา ท่านละองค์ราชินีให้หน่อยได้ไหม ลึกไปในป่านี้งั้นเหรอ บางทีฉันอาจจะเจอพี่อยู่ที่นั่นด้วยก็ได้ ได้สิ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยหาให้ จริงเหรอ แน่นอน นั่นเยี่ยมไปเลย ขอบคุณมากนะ อ่า ว่าแต่ว่าเธอชื่ออะไรงั้นเหรอ เซเนีย อ่า ถ้างั้นรับนี่ไว้เป็นเหมือน แทนคำขอบคุณแล้วกันนะ มันจะช่วยแสดงให้ว่า วิธีการ craft ของ craft ยังไงน่ะ โอเค ลอง craft อ่า fairy เกราะภูตดูสิ อืม เกราะภูตงั้นเหรอ โอเค กดอะไร กด C เหรอ โอเค Fairy Grove Fairy Cave อืม โอเค อ๋อ มันต้องค่อยๆ craft ไปเนาะ โอเคได้ ถ้างั้นเรา craft ทุกอย่างเลย โอเค แล้วก็อันนี้ โอเค เอาละ เรียบร้อย คราวนี้ก็ save อ่า equipment เปิด ของ equipment โอเค อันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องรางของมาร์กาเรต้านะ เยี่ยม ตอนนี้เธอทำชุดเกราะภูตได้แล้ว อืม นี่งั้นเหรอ การที่ การ craft ของ การประดิษฐ์ของ อืม ดูประณีตมากเลยนะ ถ้าเกิดเธอเจอกับ monster ที่ดูแข็งแกร่ง เกินกว่าที่จะ รับมือไหว เธอควรที่จะ ลองอัปเกรดของใช้ดูนะ นี่ รับ อ่า วัตถุดิบพวกนี้ไปด้วยสิ อ่า ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะเริ่มออกเดินทางต่อแล้วล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ เธอเองก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ขอให้ปลอดภัยกับการเดินทาง อ่า โอเค เอาละ ก็ ตอนนี้เล่นมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวตัดจบ part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวใน part หน้าเราจะไป สำรวจในป่าลึกกัน สำหรับคนทุกคนที่ดูมาถึงตอนจบตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะฮะ ยังไงถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ถ้าจะเป็นการช่วยเหลือกันจริงๆก็ช่วยแชร์ไปให้ดู แชร์ไปให้คนอื่นดูด้วย แชร์ให้เพื่อนๆดู จะเป็นการช่วยเหลือกันมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย